สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ดร.อ้อ สถานีแห่งการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาความคิดความรู้สึกและอารมณ์นะคะ คลิปนี้ค่ะ ก็จะเป็นคลิปที่น่าสนใจทีเดียวเลยนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการจะพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ด้วยตัวเองให้ได้ภายใน สามสิบเอ็ด วันนะคะ ให้ติดตามคลิปนี้ อาจารย์จะทำให้ทีละวันนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนครบ สามสิบเอ็ด วัน ทีนี้ท่านใดที่ต้องการ อีบุ๊ก นะคะ ให้ส่ง ไลน์ มาหาอาจารย์ หรือว่า Inbox ก็ได้ หรือในใต้คอมเมนต์เนี่ยค่ะ ส่งขอ อีเมล address ให้อาจารย์นิดหนึ่ง อาจารย์ก็จะส่ง อีบุ๊ก ไปให้ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่ะ อาจารย์อยากจะให้ทุกท่านได้มีความฉลาดทางอารมณ์ แล้วก็จะมีความสุขในชีวิตขึ้นค่ะนะคะ ซึ่งหลายท่านที่เพิ่งมาติดตามอาจารย์นะคะ อาจารย์มีห้องเรียนคิดดีมี อี คิว ค่ะ ซึ่งอธิบายสั้นๆ ความฉลาดทางอารมณ์นะคะ มันเป็นความสามารถในการรับรู้เข้าใจ แล้วก็จัดการอารมณ์ของตัวเองและผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ เวลาที่เรารู้สึกไม่โอเค แต่เราก็ยังสามารถที่จะแสดงออกอย่างเหมาะสมได้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มี อี คิว ดีเนี่ยจะเป็นคนที่ทั้งประสบความสำเร็จและมีความสุขค่ะ วันนี้เป็นการพัฒนา อี คิว ด้วยตัวเองในวันแรกนะคะ วันแรกก็ไม่ ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ ทีนี้ให้เตรียมสมุดนะคะ สมุดหรือกระดาษ อาจารย์อยากให้เป็นสมุดนะคะ แล้วก็ปากกาหรือดินสอก็ได้ เพื่อนำมาบันทึกอารมณ์ของตัวเองนะคะ โดยเราจะมีการบันทึกในช่วงเวลาต่างๆนะคะ พร้อมทั้งเราก็จะระบุสถานการณ์ด้วยนะคะ ทีนี้ก่อนที่อาจารย์จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เหตุผลที่เราจะต้องบันทึกอารมณ์ในแต่ละช่วง ก็เพราะว่าการบันทึกอารมณ์ในแต่ละช่วง พร้อมที่มีการระบุสถานการณ์เนี่ยนะคะ มันจะเป็นประโยชน์มากในการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์นะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเรียกสติของเราเป็นระยะระยะ และการเห็น เห็นความรู้สึก เห็นอารมณ์ของเราเหมือนรับรู้ความรู้สึก ว่าเราตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไรนะคะ แล้วเราจะรู้สึกเลยว่าเวลาที่เราบันทึกเนี่ย ถ้าตอนนี้เรากำลังเครียดเนี่ย โอ้ นี่เรากำลังเครียด เราก็จะค่อยๆรู้แล้วว่าเครียดแล้วเราก็จะได้จัดการกับความเครียดได้นะคะ หรือเรารู้สึกแล้วว่าตอนนี้เราอารมณ์ไม่ดี เราก็จะไม่พูดกับใคร ซึ่งตรงนี้มันก็ช่วยปรับปรุงความสัมพันธ์ค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็อยากให้บันทึกนะคะ นี่หลายท่านเนี่ยก็จะมาอยากจะพัฒนา อี คิว แต่ไม่ทำอะไรไม่ได้ค่ะ มันต้อง ต้องลงมือทำนะคะ อาจารย์ อาจารย์ก็จะยกตัวอย่างเวลาที่เราจะบันทึกอารมณ์ในแต่ละช่วงวันให้ ให้ฟังนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะเขียนว่า อ่า แปดโมงเช้า หรืออาจจะเป็นแค่แบบว่าเอาแบบใหม่ๆก็ได้นะคะ อ่า ช่วงเช้า เรา เรารู้สึกยังไงแล้วเขียนไปเลยนะคะ อ่า อย่างเช่น เอ่อ รู้สึก เอาวันนี้เหรอ ก็ดีนะ สดชื่นนะคะ หรืองั้นๆเนี่ย เราก็อาจจะคิดต่อไปว่า งั้นๆนี่มันทางบวกหรือทางลบ คือพยายามให้ตัวเองเนี่ยเห็นอารมณ์ของเรานะคะ เพื่อเราจะได้ฝึกรับรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้น อย่างเช่น อย่างเช่น อย่างเช่นนะคะ อารมณ์แบบ โอเค รู้สึกสดชื่น กระตือรือร้นนะคะ เอ่อ เหตุการณ์ สถานการณ์ในชีวิตก็อาจจะเล่า เขียนเล่านิดนึงว่า ตื่นนอนด้วยเสียงนาฬิกาปลุก แล้วก็ เอ่อ รับรู้ว่ามีแสงแดดแบบส่องเข้ามาเล็กน้อยทางหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รู้สึกว่า เออ เหมือนนอนได้ ได้พอเพียงนะ รู้สึกว่ามันมีพลัง หรืออ่ะ แล้วก็อาจจะแอบอยากนอนต่ออีกนิดอะไรอย่างเงี้ย ก็เขียนไป หรืออาจจะรู้สึกว่าเขียนนะคะว่าเบื่อเนาะ มันไม่อยากตื่นอะ เพราะว่ามันเหมือนนอนไม่เต็มที่ มันหลับ มันหลับหลับตื่นตื่น ก็ทำให้ไม่อยากไปทำงานเลย แล้วก็รู้สึกไม่ดี แล้วก็เขียนไป เพื่อเราจะได้ค่อยๆเห็นอะไรบางอย่างนะคะ แล้วเราก็จะได้ค่อยๆปรับ ถ้าเราไม่รู้อารมณ์ เราก็จะบริหารจัดการอารมณ์ไม่ได้นะคะ หรืออย่างเช่น อ่า ช่วงสักแบบว่า อาจจะเป็นช่วง ช่วงสายๆนะคะ สายๆนี่รู้สึกยังไงนะคะ ก็เขียน ก็เขียนไปนะคะ อย่างเช่น สายๆ เราก็บันทึกอีกว่าอารมณ์ของเราก็น่าจะ เอ่อ เครียด แล้วก็กังวลน่ะ แน่นอนอยู่ที่ทำงานนะ ถ้าเครียดและกังวลอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเรา เราก็จะเห็นเลยว่าถ้าเราคิดเขียนนะคะ ว่าเครียดและกังวลเนี่ย ถ้าเราไม่ต้องส่องกระจกเนี่ย หน้าตาของเรามันก็ไม่ยิ้มแล้วนะ คิ้วก็อาจจะขมวด เห็นไหมคะ เวลาที่เขียนน่ะ มันจะ มันจะเห็นหลายอย่างนะคะ แล้วก็ต้องบันทึกสถานการณ์ว่ามันมีการประชุมนะคะ เป็นการประชุมสำคัญกับลูกค้า แล้วมันก็มีปัญหาในขณะที่ประชุม แล้วก็รู้สึก รู้สึกเหมือนเรา เราทำไม่ได้ดีอย่างที่คิด อะไรเงี้ย ก็จะกังวล กังวลไปสารพัด หรือว่า โอ้ วันนี้มีการประชุมผ่านซูม ก็รู้สึกว่าสัญญาณมันไม่ดี แล้วก็รู้สึกว่า โอ๊ย ตายแล้วมันก็กังวลเหมือนแบบ เหมือนทำให้งานมันไม่ราบรื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขียนไป สรุปว่าบันทึกอารมณ์และสถานการณ์นะคะ บันทึกไว้เพื่อให้เรากลับมาอ่าน แล้วเราก็อย่างน้อยเราเห็น เราก็จะรู้แล้ว อ๋อ นี่มันลบ หรืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับเรื่องอะไรบ้าง อ่ะ ช่วงบ่ายนะคะ ถ้าระบุเวลาได้ดี แต่ถ้าไม่มีเวลาเอาเป็นแค่ช่วงๆอย่างนี้ก็ได้ ช่วงเช้า ช่วงสาย ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายก็ เออ รู้สึก รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกพอใจ แล้วเขียนไปเขียนของตัวเองนี่เป็นอาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟัง อย่างเช่น พอรับประทานอาหารเสร็จก็อาจจะรู้สึกเหมือน เออ เหมือนมันดีเนาะ เหมือนง่วงนิดๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็รู้สึกมีความสุขดี รู้สึก เอ่อ ดีนะ ได้คุยกับเพื่อนที่เกี่ยวกับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ เออ มีขำๆดี คนเนี้ยมันพูดจาตลกดี เรารู้สึกชอบ อะไรเงี้ย ก็เขียนบันทึกอย่างนี้ไปนะคะ เวลาที่เราบันทึกอะไรดีๆเนี่ย มัน มันก็ดี มันก็ถือว่าเป็นข้อมูลด้านดีๆ ในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ส่วนถ้าเราอารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดี เราบันทึกแล้วเราก็ให้เห็นแล้วเราจะได้จัดการได้ไงคะ อาจจะเป็นช่วงเย็นเราก็อาจจะบันทึกอีกว่า เออ รู้สึก มันเหนื่อยเนาะ เอ้ย แต่มันก็ภูมิใจนะที่วันนี้มันผลักดันงานยากได้สำเร็จ อะไรอย่างเงี้ย เขียนให้มันแบบเป็นเรื่องของตัวเองอะนะคะ สถานการณ์ก็วันนี้ ทำงานเสร็จ ตามที่กำหนดเป้าหมายไว้นะ ก็ภูมิใจนะ เพราะงานนี้มันยากมากเลย แต่เราก็สามารถทำได้ แต่ยอมรับว่ามันเหนื่อย มันเหนื่อย มันเหนื่อยเลย มันเหนื่อยจริงๆนะคะ เนี่ยก็เขียนไป เรื่องจริง เขียนไปเถอะค่ะนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย เดี๋ยวพอเราเห็นเราเหนื่อย เราจะได้จัดการว่าเราจะทำยังไง เราจะไปนอน หรือว่าเราจะทำยังไงให้ ให้เราได้พักจริงๆนะ การเห็นอย่างเงี้ยมันจะเห็นพฤติกรรม เห็นวิธีคิดของเรา เพราะฉะนั้นการบันทึกดีมากๆค่ะ อ่ะ ช่วงค่ำก็เขียนสักหน่อย อารมณ์เป็นยังไง ก็ ดีเนาะ ก็รู้สึก รู้สึกไม่ถึงขนาดมีความสุขไหม แต่ก็รู้สึกว่า อืม อืม มันก็ผ่าน ผ่านพ้นไปอีกวันหนึ่งอะไร หรือว่าอาจจะก็รู้สึกพอใจ รู้สึกมีความสุข นี่เป็นตัวอย่างนะคะ สถานการณ์ก็อย่างเช่น สมมติว่า สมมติว่าถ้าเราเขียนว่าเรารู้สึกมีความสุขอะไรเงี้ย เราก็อาจจะเขียนว่า ก็วันนี้ดีเนาะที่ได้ ได้ทานข้าว ได้ทานอาหารค่ำพร้อมกับทุกคนในครอบครัว แล้วก็ชอบที่ได้แหย่ลูก อะไรอย่างเงี้ยว่าไปก็รู้สึกอบอุ่น รู้สึก รู้สึกดีกับ กับความรักในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการบันทึกอารมณ์แบบเนี้ยที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้เนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ย ตระหนักถึงอารมณ์ของตัวเองในแต่ละสถานการณ์ และพัฒนาความสามารถในการจัดการกับอารมณ์ของเราให้ดีขึ้นได้ในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นการ การบันทึกเนี่ยดีนะคะ ถ้าในบันทึกแล้วอยากให้อาจารย์อ่าน อาจารย์ยินดีนะคะ เก็บสมุดบันทึกนี้ไว้นะคะ แล้วก็บางท่านจะทำแค่ แค่วันเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจารย์อยากให้บันทึกอย่างเงี้ย บันทึกไปสัก สักระยะหนึ่ง เพื่อให้เราได้เห็นเค้าโครง วิธีการแสดงอารมณ์ของเรา หรือให้เราได้เห็นภาพรวมของอารมณ์ของเราค่ะ ในคลิปต่อไปก็จะเป็น EQดีขึ้นได้ใน สามสิบเอ็ด วันนะคะ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมในวันที่สอง ยังไงติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับความตั้งใจค่ะ